สวัสดีครับผมบอยครับคลิปนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆมาวาดรูปหมาพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้กันนะครับผมก่อนที่จะไปดูนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วถ้าใครอยากดูผมวาดหมาพันธุ์อื่นๆนะครับผมทำ playlist ไว้นะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับโอเคครับเราไปดูกันเลยครับครับเริ่มแรกนะครับเราก็วาดรูปวงกลมนะครับใหญ่ๆพอประมาณนะครับผม เสร็จแล้วนะครับเราก็แบ่งส่วนวงกลมนะครับเป็นสี่ส่วนนะครับ คราวนี้ผมก็จะ เส้นแนวตั้งผมก็จะเอาเป็นแบบเฉียงๆหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเรามาขึ้นฟอร์มของตัว หมาไซบีเรียนฮัสกี้กันเลยครับ เริ่มจากวาดเส้นเฉียงลงมานะครับ แล้วก็วาดเส้นแนวนอนอีกทีหนึ่ง แล้วก็วาดเส้นตรงครับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับผม ต่อมาครับเรามาวาดโค้งหัวเขาอีกทีนะครับ ลากเส้นเฉียงตรงวงกลมด้านข้างนะครับทั้งสองข้างนะครับ เสร็จแล้วด้านล่างนะครับผม เราก็วาดเส้นโค้งลงไปนะครับ ฟอร์มที่วาดก็จะคล้ายๆรูปหม้อน้ำดินเผานะครับผม เดี๋ยวขอลบลบก่อนครับ โอเคครับเรามาวาดหูก่อนเลยครับ วาดสามเหลี่ยมข้างบนนะครับ รูปทรงคล้ายๆใบไม้นะครับผม อีกข้างหนึ่งก็เช่นกันครับ ต่อมาครับเราก็มาวาดเส้นฟันปลานะครับด้านล่างนะครับ ของฟอร์มที่เราได้ร่างไว้นะครับผม อีกข้างหนึ่งก็เช่นกันครับ โอเคเริ่มเห็นเป็นรูป ต่อมาครับเราก็วาดสันหูให้เขานะครับผม อีกข้างเหมือนกันครับ แต่กลับข้างกันครับ แล้วก็เน้นเส้นตรงกระหม่อมครับ ต่อมาครับเราก็มาวาดจมูกให้เขานะครับ วาดสามเหลี่ยมนะครับกำลังคว่ำหัวอยู่นะครับผม ก็ถมดำไว้ คราวนี้ก็จะมาวาดปากนะครับผม เราแบ่งสัดส่วนก่อนนะครับ ตีกล่องนะครับให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมก่อนนะครับผมแล้วค่อยลากลงมานะครับ แล้วก็โค้งขึ้นไปนะครับผม ปากของเขานะครับเส้นที่วาดนะครับก็จะคล้ายๆรูป ดับเบิลยู นะครับผม เสร็จก็มุมปากก็ใส่เส้นสักนิดนึงครับแล้วคราวนี้ก็วาดลิ้นให้เขาครับ ลิ้นก็ยาวๆหน่อยนะครับเป็นโค้งลงมานะครับ เป็นรูปตัว ยู นะครับผม อ่าแล้วก็วาดตาให้เขาครับ ตาก็จะไม่วาดเป็นรูปวงกลมนะครับ ตาที่ผมวาดเนี่ยก็จะเป็นเป็นรูปใบไม้นะครับ อ่าถมดำไว้ข้างก็เช่นกันครับ ก็กะขนาดดีๆนะครับผมให้มันเท่ากันนะครับ เสร็จแล้ว เราก็วาดลายให้เขานะครับ ตรงโหนกคิ้วนะครับวาดวงรีให้เขานะครับ ทั้งสองข้างเลย เสร็จแล้วก็ปลายแก้มเขานะครับลากเส้นโค้งครับ จนถึงดั้งจมูกเขานะครับ อีกข้างหนึ่งก็เช่นกันครับ เสร็จแล้วก็วาดเส้นฟันปลาครับทั้งสองข้าง ครับแล้วก็ลากเส้นตรงขึ้นไปครับ ปลายเส้นก็ใส่เส้นฟันปลาอีกทีหนึ่งครับ เติม แต่งเส้นสักหน่อยนะครับ ต่อมาครับมาวาดตัวให้เขานะครับลากเส้นตรงลงมานะครับ จากตรงสามเหลี่ยมที่ล่างเอาไว้นะครับ แล้วก็เถิบลงมาหน่อยนะครับ วาดเส้นโค้งลงล่างก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ขาหน้าอีกข้างหนึ่งนะครับ ลากเส้นตรงลงมาครับสองเส้นนะครับ ขาหน้าเริ่มมาแล้วนะครับเราก็เติมนิ้วให้เขานะครับสักสามนิ้ว อีกข้างก็เช่นกันครับ แล้วก็ วาดหลังให้เขานะครับวาดเส้นโค้งครับลงมานะครับโอเค แล้วก็วาดต้นขาให้เขานะครับวาดโค้งลงมานะครับเส้นโค้งลงมานะครับ แล้วก็วาดนิ้วให้เขาครับ สักสามนิ้ว ก็กำลังนั่งอยู่นะครับผมหมาไซบีเรียนของผม แล้วก็วาดขนหน้าอกให้เขาครับ โอเคครับ อ่า ต้องใส่ลายขนตรงขาให้เขานะครับ อ่า เติมขาหลังอีกฝั่งหนึ่งครับผม ก็ใส่ลายให้เขา ครับ เน้นเส้นเรียบร้อยแล้วเราก็วาดหางให้เขาครับ ลากเส้นโค้งขึ้นไปนะครับ โอเค แล้วก็ลากเส้นโค้งลงมาอีกทีหนึ่ง เชฟก็จะเหมือนเขี้ยวนะครับผม เหมือนเขี้ยวสัตว์นะครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็วาดเส้นฟันปลาครับ ตามเชฟที่ร่างเอาไว้นะครับ ร่างภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ตัดเส้นครับผม แล้วก็ลบยางลบ แล้วก็ระบายสีตามใจชอบเลยนะครับผม แต่ในส่วนของผมเนี่ยก็เป็นหมาไซบีเรียนพันธุ์สีขาวดำนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็หวังว่าคงจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินกับหมาไซบีเรียนฮัสกี้ของผมที่ผมวาดให้ดูนะครับ และสำหรับใครที่วาดตามนะครับ ก็หวังว่าคงจะวาดตามกันทันนะครับ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาวาดรูปด้วยกันเยอะๆนะครับ คลิปหน้าผมจะมาชวนวาดรูปอะไรอีก ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อน คลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ